ความรู้สึกในใจลึกๆของเขา เขายังอยากจะไปต่อกับคุณอยู่ไหม และเขาคิดอะไรอยู่บ้างเกี่ยวกับคุณณเวลานี้นะคะ วันนี้เรามาให้พลังงานไพ่ช่วยให้คำตอบกับเพื่อนๆ ที่ได้ผ่านเข้ามาเจอคลิปในวันนี้นะคะ ตั้งจิตอธิษฐานนึกถึงหน้าของเขาคนนั้นให้แม่หมอนะคะ แม่หมอขออนุญาตครูบาอาจารย์นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวคุณนะ ในการมาเปิดไพ่เปิดดวงชะตาความรักของคุณและเขานะคะ มาดูกันนะคะว่าคนคนนั้นนะคะ ที่คุณกำลังนึกถึงเขาณเวลานี้ ใจเขา ลึกๆในใจเขาเลยนะ เขายังอยากจะมีคุณอยู่ไหม ยังอยากจะไปต่อกับคุณหรือเปล่า และเขาคิดอะไรอยู่บ้างเกี่ยวกับคุณเวลานี้ ไพ่ใบแรกขึ้นมานะ คนคนนี้นะคะ เหมือนสร้างกำแพงบางอย่างขึ้นมาในใจกับคุณณเวลานี้เลย เหมือนคนที่ ถ้าเกิดว่าคุณไปถามอะไรเขา เหมือนเขา ไม่ค่อยอยากตอบ หรือตอบไม่ตรงคำถาม หรือไม่ยอมคุย ไม่ยอมเคลียร์อะไรบางอย่างกับคุณ หรือบางคนอาจจะไม่คุยกันนะ มาดูกันต่อนะคะ ไพ่ใบที่2ที่คุณได้ พลังงานของความสัมพันธ์ที่การให้การรับไม่เท่ากันนะ คุณอาจจะเป็นคนที่ให้เขาเยอะกว่า มาตลอด เป็นคนที่ดูแลใส่ใจ คิดถึงเขานะคะ เวลาที่เขามีอะไรนะ ก็คือคุณรอพร้อมที่จะสแตนบาย เพื่อเขาได้เสมอแต่เวลาที่คุณ มีเรื่องอะไรไม่สบายใจ คุณก็ไม่ค่อยกล้าที่จะเอาไปเล่าให้เขาฟังหรอก เพราะว่าบางครั้งเขาอาจจะไม่ได้พร้อมอยู่ในทุกช่วงสถานการณ์ทุกเวลาให้กับคุณก็ได้นะคะ พลังงานไพ่ใบนี้ถึงขึ้นมานะ เป็นพลังงานที่ความรู้สึกเหมือนคนหนึ่งรู้สึกเหนื่อยล้ากับการที่เป็นผู้ให้เยอะมากจนเกินไปแล้ว หรือบางทีนะ บางคนนะคะ ถ้าเกิดว่า คุณเองก็รู้สึกว่าเขาก็ช่วยเหลือคุณบ้างอยู่นะอะไรเงี้ยนะคะ เป็นพลังงานที่มันยังมีพลังงานที่คุณและเขาอาจจะมีอะไรที่ยังพอช่วยเหลือเกื้อกูลกันได้อยู่ในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ มาดูกันต่อนะคะ ไพ่หนึ่งถ้วยแม่หมอว่าเขาก็คิดถึงคุณนะ แม่หมอว่าเขายังรักคุณเลยแหละนะคะ พลังงานของความรักนะไพ่ใบนี้ เป็นพลังงานที่ต้องบอกว่า ในใจเขาเขายังไม่ได้ตัดใจหรือไม่ได้ move on ไม่ได้คิดว่าเขาแบบหมดรักคุณแล้วอะไรเงี้ยนะ แต่ว่ามาดูกันนะว่าแบบถึงแม้ว่าจะยังรักหรืออะไรก็ตาม แล้วเขาอยากไปต่อกับคุณไหม ยังมีความผูกพันกับคุณอยู่ ยังมีความคิดถึงคุณอยู่นะคะ ไพ่ใบที่4ที่คุณได้นะ Five of Pentacles ไพ่5เหรียญ ความน้อยอกน้อยใจ ความเหนื่อยใจในความสัมพันธ์การที่แบบรู้สึกว่าทำเพื่อเขามาเยอะแล้วอะไรเงี้ยนะคะ พลังงานของการที่ให้มาเยอะแล้วทำเพื่อเขามาเยอะแล้ว พลังงานความเหนื่อยล้ากับความสับสนที่เขา สร้างความสับสนบางอย่างให้กับคุณอยู่เรื่อยๆอะไรเงี้ยนะคะ Energy ไพ่5เหรียญรู้สึกว่ามีคำถามในใจคุณแบบจะรอดีไหม หรือจะไปต่อดีไหม หรือจะตัดดีไหม อาจจะเคยมีความคิดนี้แต่ก็ยังตัดไม่ได้นะ ถ้าไพ่หนึ่งถ้วยอยู่ตรงนี้ ยังมีพลังงานของความที่ยังมีอะไรดีๆ ระหว่างคุณและเขาที่มันเคยเกิดขึ้น บนเส้นทางที่เดินมาด้วยกันอยู่นะคะ ไพ่ The Empress นะคะ คุณเป็นคนที่เขารู้สึกสบายใจมากๆเลยนะ พลังงานไพ่ของความเป็นแม่ <laughs> นะคะ ความเป็นแม่เนี่ยเป็นพลังงานของการที่ เขารู้ว่าคุณจริงใจกับเขาอะ เขารู้ว่าคุณ ไม่ได้เคยคิดไม่ดีอะไรกับเขาอะเขาสบายใจมากๆเวลาที่มีคุณอยู่ในชีวิตนะ ดูเหมือนเขายังอยากจะมีคุณอยู่ในชีวิตเขานะ คนคนนี้ แล้วยังไงดีคะทำไมเหมือนมีกำแพงขึ้นมาตั้งแต่ใบแรกแต่นิ่งนะ ไม่คุยกันหรือเปล่าคะ เกิดอะไรขึ้นในช่วงนี้คะFour of Pentacles ความนิ่ง ความ ครุ่นคิด การต้องการเวลาบางอย่าง การต้องการเวลาบางอย่าง มีพลังงานของคนที่เขา ค่อนข้างที่จะ เหมือนบางทีเขาคิดถึงตัวเองมากจนเกินไปนะแม่หมอว่า จนลืมบางครั้งลืมที่จะใส่ใจความรู้สึกของคุณไปหรือเปล่า หรือว่าเขาอาจจะมีเนี่ยไพ่เรื่องของการงานอะไรบางอย่าง บางครั้งเขาอาจจะให้เวลากับอย่างอื่นมากจนเกินไปจนลืมที่จะ ให้เวลากับคุณไปไหมอะไรเงี้ยค่ะ นะไพ่ The Death คุณมีปัญหากันหรือเปล่าเนาะในช่วงนี้เหมือนเนี่ยไพ่ The Death คือพลังงานของการที่เหมือนจะมาสุดทาง ต้องตัดสินใจ บางคนอาจจะไม่คุยกันไปแล้ว บางคนอาจจะบอกเลิกกันไปแล้วก็ได้นะคะไพ่ใบนี้ขึ้นมา The Death คือแบบ แต่บางคนถ้าเลิกก็เลิกไม่จริงเลิกไม่จบนะ คือตัดไม่จบตัดไม่ขาดหรือบางคนก็คืออาจจะเงียบไปหรือไม่ได้มีคำว่าเลิกจนแบบอาจจะรู้สึกว่าแล้วตกลงเลิกกันจริงปะเนี่ย แล้วตกลงเอายังไงนะคะ คืออาจจะเกิดคำถามอยู่ในช่วงเวลานี้ระหว่างคุณและเขาก็ได้นะ The Tower บางคนทะเลาะกันบ้านแตก <laughs> ใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผลนะคะ ใช้ความใจร้อนมากกว่าที่จะคุยกันดีๆนะคะ หรือบางทีถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ต่างคนต่างไม่ได้ทะเลาะหรือไม่ได้ใจร้อนอะไรกัน มันก็เป็นไพ่ของความแบบช็อกเหมือนกันนะว่าอยู่ดีๆก็เงียบไป อยู่ดีๆก็ไม่อธิบายอะไรเลย อยู่ดีก็หายไปอะไรอย่างเงี้ยนะไพ่ใบนี้นะคะ มาดูกันต่อซิ แม่หมอว่าตัดกันไม่ขาดหรอกแม่หมอว่ายังไงเขาก็ยังอยากไปต่อกับคุณแหละ เพราะว่าถ้าเขาไม่อยากไปต่อกับคุณแม่หมอว่าเขาไม่มานั่งเครียดเรื่องคุณหรอก จริงนะ คือเขาจะหันหลังไปเลยอะถ้าพลังงานไพ่ที่เขาไม่อยากไปต่อ เขาจะหันหลังให้คุณไปเลย เขาจะไม่รู้สึกว่าจะต้อง มาคิดถึงคุณหรือว่ายังอยากเก็บคุณไว้ในชีวิตของเขาอะไรเงี้ยแม่หมอว่าเขายังอยากไปต่อ แต่ว่าณเวลาเนี้ยเขาเหมือนสับสนกับอะไรบางอย่าง ในใจของเขาอยู่ค่ะ บางคนอาจจะมีเรื่องของการงานครอบครัว หรือบางคนจะมีเรื่องคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้อง ที่ทำให้เป็นประเด็นเป็นปัจจัยหนึ่งที่เป็นทำให้เขาแบบจะต้องเอามาคิดอ่ะ แล้วทำให้เขาเกิดความสับสนอยู่ในใจเขา แต่เขามีความสุขนะ เวลาอยู่กับคุณอ่ะ เขาตัดคุณไม่ขาดยังไงเขาก็ไปต่อกับคุณแน่นอนค่ะไพ่ The Devil คือแบบ ถ้าคุณนิ่งกับเขาเฉยกับเขาไม่ไปอะไรกับเขาแล้วเหมือนกันอ่ะเขาก็ค่อนข้างที่จะเครียดเหมือนกันนะค่อนข้างที่จะรู้สึกว่า เขาไม่อยากเสียคุณไปเหมือนกันค่ะ ที่แม่หมอเห็นนะ อีกหนึ่งใบคู่ soulmate มันตัดกันไม่ขาดจริงๆอ่ะแม่หมอเห็นแล้วแบบรู้สึกว่ามันตัดกันไม่ขาดแบบไม่รู้จะอธิบายยังไง คุณอาจจะมีความแตกต่างกันกับเขา อายุเชื้อชาติศาสนาวัฒนธรรมหรือความห่างไกลในอะไรก็ตามแต่หรือว่า บางทีมันอาจจะมีปัญหาบางอย่างในชีวิตเขาที่อาจจะเป็นเรื่องเก่าๆเดิมๆเรื่องเดิมๆซ้ำๆซากๆนิสัยเดิมๆอะไรบางอย่างที่อาจจะเป็นเรื่องบางคนมีเรื่องของคนเก่าๆในชีวิตเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะ มันอาจจะเข้ามาเป็นประเด็นในช่วงนี้ ซึ่งทำให้มันต้องเกิดการตัดสินใจหรือเกิดการที่จะต้องมาคุยกันจริงๆจังๆ ซึ่งแม่หมอว่าเขาเลือกที่จะไปต่อกับคุณนะ เพราะเหมือนกับว่าเขาค่อนข้างที่จะ คือคุณค่อนข้างที่จะมีอิทธิพลกับใจเขามากๆอยู่พอสมควรค่ะ ถ้าถามว่าเขารู้สึกยังไงแม่หมอว่าเขายังรักคุณอยู่นะ มาดูกันต่อนะคะแม่หมอจะเปิดไพ่ที่เป็นไพ่ข้อความให้นะว่าความในใจที่เขาอยากจะสื่อกับคุณเพิ่มเติมนะคะ ให้นางฟ้าแห่งความรักนะคะ ช่วยบอกข้อความในใจของเขาที่เขาอยากจะสื่อกับคุณนะ เวลานี้ถ้าเกิดคุณ อยากจะรู้ความในใจลึกๆของเขานะ มาดูกันค่ะว่าเขาคิดยังไงอยู่บ้างนะคะ ฉันคิดถึงคุณคนเดิมคนที่เคยห่วงใยฉัน คุณเพิกเฉยกับเขาหรือเปล่าคะหรือคุณใจร้อนอะไรกับเขา หรือคุณไม่ยอมเขาแล้วหรือเปล่านะ มาดูกันต่อนะคะ เขาบอกว่าฉันอยากบอกคุณว่าไม่มีสิ่งใดที่จะแปรเปลี่ยนความรักของฉันที่มีต่อคุณได้เห็นไหมแม่หมอบอกแล้วว่าเขายังรักคุณ เขาเหมือนอยากให้คุณเชื่อมั่นเชื่อใจเขานะ ฉันรู้ฉันทำลายโอกาสที่มีกับคุณไปแล้วเขาทำร้ายความรู้สึกของคุณด้วยคำพูดด้วยการกระทำอะไรบางอย่างหรือเปล่า แล้วอาจจะกลัวว่าคุณจะไม่ให้โอกาสอะไรบางอย่างกับเขาก็ได้ หรือรู้สึกผิดบางอย่างกับคุณอยู่ณเวลานี้นะคะ ฉันต้องการให้คุณกลับมาไม่ว่าจะแลกอะไรกับอะไรก็ตาม คุณเพิกเฉยกับเขาไปหรือเปล่าเนาะในช่วงนี้นะคะ หรือว่า เขาค่อนข้างที่จะคิดมากเรื่องคุณจริงๆ ฉันไม่อาจรักคนอื่นได้เหมือนที่ฉันรักคุณ ตัดกันไม่ขาดหรอกค่ะนะไพ่ชัดเจนขนาดนี้นะคะ โอเคนะคะ ถ้าใครอยากจะดูดวงส่วนตัวนะคะ ให้คลิกที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์เข้ามาสอบถามค่าครูกันได้เลยนะคะ